ครับ สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอครับผม Suzuki Swift ครับ มือเดียวป้ายแดงรถสวยๆเลยครับ ไมล์แสนสี่ คันนี้เดิมๆทั้งลำครับ น็อตไม่มีขยับครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะฮะคันนี้ สวยจริงครับคันนี้ ขับดีด้วย เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี แอร์เย็นจบๆเลยครับคันนี้ อืม ครับ ถ่ายรอบคันให้ดูนะครับ สีสวยนะครับ อืม โอเค สวยน่ารัก ขับดี ประหยัด เครื่อง หนึ่งจุดสองห้าพัน ซีซี นะครับผม อ่า เดี๋ยวให้ดูภายในกัน อันนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ กุญแจมีครบสองดอกนะครับ อ่า book service ครบหมดนี่ฮะ ไมล์แสนสี่หมื่นหกพันนะครับตอนนี้ สวยๆเลย สวยกิ๊บคันนี้ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะ เครื่องเงียบกิ๊บเลยครับ นี่ดูภายใน สวยเลย อ่า ดูข้างหลังกัน นะครับ เอ่อ รุ่นใหม่จะไม่มีล้ออะไหล่แล้วนะครับ จะเป็นชุดซ่อมมาให้นะครับผมนี่ นี่ฮะ เดิมทั้งลำครับ น็อตไม่มีขยับครับ อืม สวยเลย นะครับ นี่ คู่มืออยู่ครบนะครับ book service ครบนะครับ รถเข้าศูนย์ตลอดนะครับ อันนี้จะมี airbag สองลูกครับ เบรก ABS พวงมาลัย multifunction แล้วนะครับ นี่ดูห้องเครื่องกัน นี่สวยๆเลย เดิมๆ นี่ฮะ คานหน้าเดิม เดิมหมดนะครับ นี่เดิม ฝากระโปรงหน้าน็อตไม่มีขยับนะครับ สวยๆเลย นี่ เครื่องเงียบกริบเลยนะครับเนี่ย ฟัง ครับ ใครสนใจทักมานะครับผม จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับ ทำออกรถศูนย์บาทก็ได้ครับผม ผ่อน สี่พัน ปลายๆ โอเคนะครับ